จึงได้ตรัสตอบว่ามีนันทิคือความเพลิน ผูกพันไว้ และเมื่อตรัสตอบดังนี้แล้ว อุทยมานพก็กราบทูลถามต่อไปว่า อะไรเป็นเครื่องสัญจรไปของโลก นั้น จึงได้ตรัสตอบว่าวิตก ความตรึก อันหมายถึงความคิด เป็นเครื่องสัญจรไปของโลกนั้น เพราะว่าจิต ที่ยังมีความข้องความติด เป็นสัตตะ หรือเป็นสัตวโลกอยู่ดังกล่าว เป็นจิต ที่ ท่องเที่ยวไปได้ สัญจรไปได้ ดังที่มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ ในธรรมบท ว่าเที่ยวไปดวงเดียว เที่ยวไปไกล อะไรเป็นพาหนะ สำหรับที่จะนำจิต ให้ท่องเที่ยวไป ให้สัญจรไป ก็คือวิตก อันได้แก่ความคิด เพราะว่าจิตนี้ เป็นธรรมชาติที่คิด อะไรอะไรได้ รู้อะไรอะไรได้ เรียกว่าเป็นธาตุรู้เป็นธาตุคิด คิดกับรู้นี้ ท่านแสดงว่า เนื่องเป็นอันเดียวกัน เพราะว่า คิดไป ก็เท่าที่รู้ รู้เท่าใดก็คิดไปได้เท่านั้น จะคิดไป ในสิ่งที่ไม่รู้นั้นไม่ได้ คิดไปเท่าที่รู้ และเมื่อรู้ก็คิด ถ้าไม่รู้ก็ไม่คิด เพราะฉะนั้นรู้กับคิด จึงเป็นอันเดียวกัน ในความหมายของคำว่าจิต เหมือนอย่างว่า เมื่อเดินไปในที่แห่งหนึ่ง ถ้าไม่รู้ว่าที่ที่เดินไปนั้นเป็นอะไร ก็คงไม่ได้คิด แต่ว่าถ้ารู้ว่าที่นั้นเป็นป่าช้า ก็คิดถึงผีขึ้นมาทีเดียว แล้วเมื่อคิดถึงผีขึ้นมาก็เกิดความกลัว ดังที่เรียกว่ากลัวผี ถ้าหากว่าไม่คิดความกลัวก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่คิดแต่เพราะรู้ว่าเป็นป่าช้าก็คิดคิดเข้าก็กลัว เพราะฉะนั้น เมื่อมุ่งถึงว่า อะไรเป็นเครื่องสัญจรไป ของโลกนั้น คือของจิตที่ยังเป็นโลก คือยังเป็นสัตวโลกอยู่ดังกล่าว ก็คือวิตกกะหรือวิตกคือความคิด ความคิดนี้เองเป็นเครื่องสัญจรไปของจิต จิตไปด้วยความคิด ถ้าไม่คิดจิตก็ไม่ไป จิตก็อยู่นิ่ง แต่เมื่อคิดจิตก็ไป ไปกับความคิดคือคิดไป ซึ่งคิดไปได้ไกลแสนไกล และรวดเร็ว ไปไหนก็ไปได้ เพราะฉะนั้น ความคิดนี้เองจึงเป็นเครื่องสัญจรไป ของโลกนั้นคือของจิตที่ยังเป็นโลกเป็นสัตวโลกอยู่นั้น เมื่อตรัสตอบดังนี้แล้ว อุทยมานพก็กราบทูลถามว่า เพราะละอะไรเสียได้จึงชื่อว่าจึงเรียกว่านิพพาน ก็ตรัสตอบว่า เพราะละตัณหาเสียได้จึงเรียกว่านิพพานดังนี้ ตามคำถามนั้น ก็แสดงว่าผู้ถาม ก็มีความเข้าใจว่านิพพานนั้น เป็นจุดที่มุ่งหมายสูงสุด ซึ่งจะพึงบรรลุ แต่ว่าเพราะละอะไรได้ จึงจะเรียกว่านิพพาน คือบรรลุนิพพาน จึงตรัสตอบว่าเพราะละตัณหาเสียได้ ตัณหานั้น คือความดิ้นรนทะยานอยาก ซึ่งได้ตรัสจำแนกไว้ ว่าคือกามตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากไปในกาม คืออารมณ์ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลาย ภวตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากไปในภพความเป็นนั่นเป็นนี่ วิภวตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากไปในวิภพคือความไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่ อันหมายถึงว่าอยากให้สิ่งที่ไม่ชอบ ไม่ต้องการ ภาวะที่ไม่ชอบไม่ต้องการสิ้นไปหมดไป ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากนี้เอง ที่ตรัสยกขึ้นว่าเป็นทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ และยังแสดงลักษณะของตัณหาไว้อีกว่า ไปกับนันทิคือความเพลิน ราคะความติดใจยินดี ฉะนั้น นันทิคือความเพลิน ราคะความติดใจยินดี กับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากจึงไปด้วยกัน หรือเป็นอันเดียวกัน ไปด้วยกัน เพราะยังมีตัณหาอยู่นี่เอง จึงยังมีนันทิคือความเพลิน เป็นเหตุผูกพันอยู่ ไม่หลุดพ้น และ วิตกะคือความคิดที่เป็นพาหะนำจิต ให้สัญจรไป ก็สัญจรไปในกามบ้างในภพบ้างในวิภพบ้าง เพราะว่า ยังมีความติดผูกพันอยู่ เพราะความเพลิน จิตจึงคิดไป ในกามบ้าง คือในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจต่างๆ ในภพคือความเป็นนั่นเป็นนี่บ้าง ในวิภพคือความต้องการทำลายล้าง สิ่งนั้นสิ่งนี้ภาวะอย่างนั้นอย่างนี้ที่ไม่ชอบใจไม่พอใจบ้าง รวมความว่า คิดไปในทางที่จะดึง สิ่งที่ชอบเข้ามา ภาวะที่ชอบเข้ามาที่จะผลักสิ่งที่ไม่ชอบออกไป ฉะนั้นเมื่อมีตัณหาอยู่ จึงมีนันทิคือความเพลินผูกให้ติดอยู่ และดึงจิตนี้ให้คิดไป สัญจรไปท่องเที่ยวไป ดังกล่าว ฉะนั้น จึงไม่เป็นนิพพาน คือเป็นความดับทุกข์ดับกิเลสไม่ได้ ยังก่อไฟคือกิเลสให้เผาจิตใจอยู่ ให้เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจึงจะต้องดับตัณหาเสียได้ จึงจะเป็นนิพพาน คือดับกิเลสดับกองทุกข์ ดับ ความเพลินอันเป็นเหตุให้ติด และดับความคิดของจิตที่ท่องเที่ยวสัญจรไปในกามเป็นต้น ดังนี้จึงจะเป็นนิพพานขึ้นมา เพราะดับตัณหาเสียได้ละตัณหาเสียได้ เมื่อเป็นดังนี้ภาวะของจิต ก็พ้นจากความเป็นสัตวโลก มาเป็นพุทธะคือเป็นผู้รู้ เป็นผู้ที่พ้นโลก ไม่ติดอยู่ในโลก เมื่อยังมีนันทะคือความเพลินผูกอยู่ก็เป็นโลกุตระคือพ้นโลกไม่ได้ ผูกติดอยู่กับโลก วิตกคือความคิดก็ดึงจิต ถูกดึงให้คิดไป ในกามเป็นต้นดังกล่าวนั้น เมื่อเป็นดังนี้ก็ไม่เป็นนิพพาน เดิมมันเป็นภาวะที่ตรงกันข้ามกับนิพพานคือความดับ คือเป็นตัวสมุทัยก่อทุกข์ ก่อไฟ แผดเผาอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อดับตัณหาเสียได้ก็ดับความเพลินได้ จิตก็ปล่อยโลก ไม่ติด ไม่ผูกพัน และดับความคิดไปในกามเป็นต้นก็เป็นนิพพานความดับดับกิเลสและกองทุกข์ ดังนี้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจความทำความสงบสืบต่อไป
ท่านผู้ฟังครับที่ท่านได้รับฟังจบไปแล้วนั้นเป็นพระโอวาทธรรมของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีชื่อธรรมว่าสติปัฏฐานสี่โสรสปัญหาข้อ 13 ในรายการธรรมะครูบาอาจารย์ช่วงที่ 1ครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน ลำดับต่อจากนี้ไปเป็นเวลาประมาณ32นาที ขอเชิญรับฟังรายการธรรมะปฏิบัติช่วงที่ 1ท่านจะได้รับฟังพระธรรมเทศนา ของท่านอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เมื่อวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2519 ในโอกาสเทศนาอบรมพระขอเชิญท่านรับฟังครับ
ที่เริ่มพูดธรรมะ เทวดาอยู่บนฟ้าก็ยังต้องการมงคล มนุษย์เรา ไม่ชอบมงคลหรือไงกัน จึงมีแต่เรื่องวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายเต็มแผ่นดิน เทวดาเสาะแสวงหามงคลอยู่ สิ่งที่เป็นมงคลอยู่ตั้ง12 ปี ถามที่ไหนก็ไม่ได้เรื่อง